นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมประชุมทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต 4 ปี พุทธศักราช 2553 ถึง 2556 เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2554 เวลา 10 นาฬิกา นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต 4 ปี พุทธศักราช 2553 ถึง 2556 และการเตรียมการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2556 ณ ห้องจามจุรีซ่อง โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตสำหรับแผนพัฒนาจังหวัดได้มุ่งเน้นการพัฒนาแบบองค์รวมที่ครอบคลุมทุกมิติอย่างบูรณาการทั้งมิติเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และความมั่นคง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างโอกาสและอาชีพ ซึ่งตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในจังหวัด โดยผ่านกระบวนการเห็นชอบรวมกันของทุกฝ่าย สอดคล้องกันตั้งแต่แผนชาติ แผนพัฒนาภาค และแผนพัฒนากลุ่มจังหวัด ซึ่งการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ทางจังหวัดภูเก็ตได้จัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นและรับฟังข้อเสนอแนะ และการมีส่วนร่วมในการทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต พุทธศักราช 2553 ถึง 2556 จากทุกภาคส่วน เพื่อให้แผนพัฒนาจังหวัดมีความสมบูรณ์ ชัดเจน สอดคล้องกับศักยภาพ และทิศทางการพัฒนาในอนาคต และปัญหาความต้องการในพื้นที่ และเพื่อสร้างความเข้าใจในกระบวนการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2556